โรคไตต่อให้ไม่ทานเค็มก็เป็นได้อยู่ดี อย่างที่ทราบกันดีว่ารสเค็มและโซเดียมเป็นหนึ่งในสาเหตุหลักที่ทำให้ป่วยเป็นโรคไตได้ แต่แม้จะไม่กินเค็ม ไม่เติมเกลือ ไม่เติมน้ำปลาเวลากินอาหาร ก็ยังมีโอกาสเสี่ยงเป็นโรคไตได้อยู่ดี โดยจะเกิดจากอะไรได้บ้างนั้น ไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ในทางการแพทย์มีปัจจัยมากมายที่มีส่วนสำคัญในการกระตุ้นให้ร่างกายคนเรามีโอกาสเสี่ยงที่จะเกิดโรคไต แต่ปัจจัยที่พบได้บ่อยก็คือ 1. เป็นตั้งแต่กำเนิด เกิดจากการที่ร่างกายเกิดมาพร้อมกับไตที่ผิดปกติ เช่น ไตฝ่อ มีไตข้างเดียว หรือมีโครงสร้างเซลล์ในไตที่ไม่สมบูรณ์ 2. หลอดเลือดฝอยในไตอักเสบ ไม่จำเป็นต้องกินเค็ม ก็สามารถเกิดขึ้นได้ค่ะ จากหลากหลายโรค เช่น SLE ซึ่งอาจนำพาไปสู่การเป็นโรคไตอักเสบ และไตเสื่อมได้ในที่สุด 3. ติดเชื้อแบคทีเรีย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในระบบทางเดินปัสสาวะ ซึ่งไม่สัมพันธ์กันกับเรื่องของอาหาร และเมื่อเกิดการติดเชื้อขึ้น ก็จะทำให้เกิดไตติดเชื้อ เป็นฝีหรือเป็นหนองในไตขึ้นได้ค่ะ 4. มีความผิดปกติในระบบทางเดินปัสสาวะ เช่น เป็นนิ่ว เป็นโรคต่อมลูกหมาก ซึ่งเมื่อเกิดการปัสสาวะติดขัดนานวันเข้า ก็อาจลุกลามไปสู่ไต และกลายเป็นโรคไตเสื่อมได้ 5. เนื้องอกในไต ซึ่งอาจเป็นได้ทั้งเนื้อร้ายอย่างมะเร็ง หรือเนื้องอกธรรมดาธรรมดา สามารถเกิดขึ้นได้โดยไม่เกี่ยวข้องกับอาหารรสเค็ม สิ่งที่ทำได้คือ การควบคุมพฤติกรรมการกินให้ถูกต้อง เลือกรับประทานอาหารอย่างเข้าใจ ว่าอาหารประเภทไหนเสี่ยงต่อการเกิดภาวะโรคไต ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้เราห่างไกลจากโรคไตได้ค่ะ ป้องกันโรคไตไว้แต่เนิ่นๆดีกว่าค่ะ เพราะเป็นโรคที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพ กระทบระบบประสาท สมอง และกล้ามเนื้อ ซึ่งถ้าไม่ได้รับการรักษาอย่างทันท่วงที อาจลุกลามบานปลาย ไม่ดีต่อสุขภาพในระยะยาวเลยล่ะค่ะ ในทางการแพทย์จีนจึงเน้นการรักษาจากต้นเหตุ เอินเวย์ได้เลือกใช้สมุนไพรจีนสูตรเฉพาะ ซึ่งเป็นต้นตำรับยาบำรุง ฟื้นฟู ปรับสภาพความสมดุลของไต มีประวัติการใช้ในวงการแพทย์จีนมากว่า 1,000 ปี บำรุงไต บำบัดสารพัดโรค เป็นหลักทฤษฎีชี้แนะแนวทางการดูแลรักษาสุขภาพจากรุ่นสู่รุ่น เป็นสมบัติอันล้ำค่าของวงการแพทย์จีน ซึ่งมีมานานนับพันปี รักสุขภาพใส่ใจดูแลไตเป็นอันดับแรกค่ะ การแพทย์จีนสมัยใหม่ และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ 02-751-4399